ซึ่งในช่วงเช้าวันนี้อุณหภูมิก็มีลดต่ำลงไปอีก 2 องศาเซลเซียสทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งบนยอดหญ้าขณะที่บริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปานก็จะมีนักท่องเที่ยวมาสัมผัสอากาศหนาวกันอย่างคึกคักครับ ที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิเช้านี้ 4 องศาเซลเซียสครับลดจากเมื่อวานนี้ 2 องศาเซลเซียสทำให้เกิดน้ำค้างแข็งไปทั่วยอดดอยสภาพอากาศนั้นหนาวจัดสร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากส่วนที่กิ่วแม่ปานเช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ 6 องศาเซลเซียสนักท่องเที่ยวยังคงไปยืนรอชมทิวทัศน์ทะเลหมอกและแสงแรกจนเต็มพื้นที่โดยมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาว 6,527 คนครับโดยนับตั้งแต่เดือนตุลาคมก็มีนักท่องเที่ยวเข้าชมอุทยานแล้วกว่า 200,000 คนครับ
ขณะที่นายเกรียงไกรชัยพิเศษหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ออกประกาศห้ามนักท่องเที่ยวและประชาชนปั่นจักรยานลงดอยอินทนนท์บนทางหลวงหมายเลข 1009 จอมทองอินทนนท์ถนนทางหลวงหมายเลข 1192 อินทนนท์แม่แจ่มและเส้นทางเชียงใหม่ 4016 ขุนกลางขุนวางเนื่องจากสภาพอากาศมีความชื้นสูงค่ะพื้นผิวถนนนั้นเปียกเป็นจุดอันตรายประกอบกับมีเส้นทางโค้งลาดชันสูงยานพาหนะทุกประเภทเสี่ยงต่อการลื่นเสียหลักอาจเกิดอุบัติเหตุสร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินแต่ยังสามารถปั่นขึ้นภูเขาได้และจะต้องมียานพาหนะติดตามและรับส่งนักท่องเที่ยวตลอดเส้นทางด้วยค่ะ